วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
ยิ่งอาทิตย์นี้นี่มันเอาทีเด็ดเลย ที่จริงบอกว่าเอาเนื้อบอกอาจารย์เอาเนื้อนี่แหละอาจารย์พกอยู่อ่ะนี่เดี๋ยวให้เขาดูก็ได้เราพกอยู่อันนี้เนี่ยอันนี้
อันนี้อาจารย์พกอยู่อาจารย์พก
อันนี้คือที่เราพกอยู่เลย
เลี่ยมทองพกอยู่
ใครที่อยู่ในไลน์กลุ่มจะเห็น นะ นี่ให้ดู อันนี้เป็นตลับนะเนี่ย โอเคยัง อันนี้เขาเรียกว่าคชกุญชร
คชกุญชร
คชะก็คือช้างกุญชรก็คือช้างแต่คชกุลคืออาวุธที่ปราบช้างคชกุญชรก็คืออาวุธที่เอาไว้ปราบช้าง
เหมือนเคียวที่เกี่ยวช้างหูช้างใช่ไหมอาจารย์
ขอสับช้างอ่ะแต่เป็นอันเล็ก
อ่า คืออันเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
อันเดียวกัน
อ๋อ
อันนี้นี่เป็นเราถอดมาจาก เขาเรียกตะขอสับช้างครูหลวง
เอออาจารย์ผมอยากรู้เรื่องเนี่ยคือวันนั้นผมไปเจอในเพจอ่ะเขาขายขอสับช้างอ่ะเขาบอกเนี่ยผ่านช้างมาแล้วมันเขาขายเนี่ยมันเป็นของที่มีฤทธิ์หรือไงอาจารย์
มันถ้าเอาตามตำราจริงๆเนี่ย มันต้องผ่านพิธีเยอะ แต่บางคนเขาเอาเคสแค่ว่ามันใช้จริง
อ่าใช้จริง
สับช้างมาทีสองที
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ช้างที่มันสับตัวผู้ตัวเมีย
มันมีงาที่มันถ่ายรูปให้ดูนะคือมีงา
มันก็ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียและสับในครั้งนั้นสับมันไปเพื่อทำอะไรอ่ะ
งาน่าจะตัวผู้ ก็ไม่รู้
วิธีการที่จะใช้คชกุญชรเนี่ยเขาจะใช้ตอนตัดงาช้าง งาช้างเนี่ยเวลามันยาวเกินไปเนี่ยเขาจะตัด
อ๋อ อ่า อ่าให้มันขึ้นมาใหม่
เวลาเขาจะตัดเนี่ยเขาจะเอาไอ้ตัวเนี่ยไปสะกด เขาจะเอาขอสับช้างพิธีเนี่ยไปสะกด
อืม
แล้วก็คนที่จะขึ้นไปสะกดก็ต้องพกขอสับช้างนี่
อืม
แล้วงาช้างเนี่ยเขาจะไม่หักด้วยมือ งาช้างที่คืออย่างเงี้ยเขาจะเลื่อยปลายไปเนี่ย เขาจะไม่หักด้วยมือ เขาจะค่อยๆเลื่อย
ได้จนหมดหลุด
ไม่เกือบหลุดแล้วเขาจะเอาไม้เนี่ยขึ้นเขาจะขึ้นไปยืนอยู่บนหลังช้างและเขาจะเอาไม้เนี่ยโยนลงมา
อ๋อทุบมันหักตึงเนี่ย
ให้มันหักเองเขาเปรียบเสมือนว่า
เพราะอะไรอาจารย์
คนไม่ได้หักมันจะไม่ต้องอาถรรพ์
เอาถ้าคนหักนี่ต้องอาถรรพ์เลยอาจารย์
ตั้งอาถรรพ์นี่คือวิธีการตัดงาช้าง
ต้องอาถรรพ์คือคนที่หักโดน
โดน เขาก็เลยเอาไม้เนี่ยโยนลงไปเหมือนกับว่างาเนี่ยโดนไม้หัก
อ๋อ อ๋อจะได้ไม่โดนอาถรรพ์
งาเนี่ยมันโดนไม้หักเพราะว่างาที่มันยาวเกินไปเนี่ยมันจะยาก มันจะยากแก่ช้างดำรงชีพก็คือมันจะยากตรงที่
มันหนัก
ช้างมันจะไม่สะดวกในเวลาการก้มการกิน
กินเลยไม่ได้ อ๋อ ผมเพราะมันใหญ่ใช่ไหม
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคืออันตรายถ้าเกิดว่ามันเอาไปแทงใคร
เวลาตกมัน
ใช่เขาจะมีสองกรณีก็คือถ้ามันยากแก่การดำรงชีพของช้าง
ครับ
หรือ มันยากแก่ การเสี่ยงที่จะเอาไปแทงคนเนี่ยเขาก็จะตัดแต่เวลาตัดเนี่ยเขาจะต้องมี ครูหมอช้างเป็นคนทำคนธรรมดาทำไม่ได้ และงาช้างเนี่ยน้ำที่เอามาผ่านงาช้างเวลาเลื่อยเนี่ยเขาถือว่าเป็นน้ำมงคลก็จะมาล้างหน้าล้างตา
อาจารย์และอย่างอาจารย์พูดถึงช้างที่ผมอยากรู้มากเลยน้ำมันที่ออกจากหูช้างอ่ะ
น้ำมันช้างตกมัน
มันเอาไปทำเสน่ห์จีบหญิงได้จริงเหรออาจารย์
มันเอามาพกติดตัวเนี่ยใครเห็นมันก็จะเกิดกำหนัดเลยถ้าเราพกน้ำมันช้างตกมันติดตัว เวลาผู้หญิงเจอเราเนี่ยมันก็จะเกิดความอยากเกิดความกำหนัดขึ้นเลย
เรื่องจริงเหรออาจารย์
เรื่องจริงแต่น้ำมันช้างตกมันมึงกล้าเอาอ่ะ
โอ้ก็ใช่
ควานช้างยังไม่กล้าเอาเลย
ที่มันขายเราก็ไม่รู้ว่าตกมันจริงไม่จริง
ไม่มีทาง
ไม่มีทางเลยอาจารย์
เพราะว่าช้างตกมันเนี่ยไม่ว่าเอาอะไรไปบังคับก็เอาไม่อยู่
กระทืบอย่างเดียว ก็ควานจะเอาไม่อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีของที่กำลาบคชกุญชรเนี่ยก็เปรียบเสมือนของสูงที่เอาไว้กำลาบช้าง
อืม
อันนี้เป็นขอสับช้างในพิธีที่เรียกว่าคชกุญชร
ครับ
ก็คือจะมีนกหัสดิน ตะขอสับช้างเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นกรงเล็บของนกหัสดิน
ครับ
ก็คือกินนะสิงโห
ครับ
เป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์
ครับ
นกชนิดนี้กินช้างเป็นอาหาร
กินช้างเลยเหรอ
กินช้างเป็นอาหาร
โอ้โห
เขาก็เลยเอาเคล็ดที่ว่านกชนิดนี้กินช้างเป็นอาหารเนี่ย
ช้างกลัว
ช้างจะกลัว
อืม
แม้กระทั่งช้างเอราวัณก็ยังกลัวนกตัวนี้
ช้างเอราวัณของพระอินทร์เนี่ยนะ
ที่เป็นพาหะของพระอินทร์ก็ยังกลัวนกตัวนี้
โอ้โห
บุรพาจารย์โบราณเนี่ยเขาก็เลยเอาตะขอสับช้างเนี่ยทำให้เป็นกรงเล็บของนกหัสดิน
อ๋อให้มันงอเหมือนกรงเล็บ
ให้เป็นกรงเล็บก็เปรียบเสมือนเป็นกรงเล็บของนกหัสดิน และเขาก็จะว่าคาถาหัวใจนกหัสดินแล้วก็ใช้เวลาสับแต่วิชาตัวนี้มันอยู่ในปางช้างหลวงปัจจุบันคนไม่ค่อยรู้แล้ว
อืม อ้าว
มันก็จะไม่มีใครที่รู้จริงแต่
อืม
เราเนี่ยเรียนมาโดยตรง
ครับ
เราก็เลยเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ทำขอสับช้างเป็นรูปนกหัสดิน
อืม
แล้วมีพญานาคพัน
พญานาคพันธุ์
ใช่นาคนี่ก็คือ จับช้างเหมือนกันเขามีตำนานว่า ช้างเอราวัณเนี่ยลงเล่นน้ำแล้วก็ไปแอบดู
ครับ
นาคตัวเมีย ไปแอบดูนาคตัวเมียทำให้นาคตัวเมียอายแล้วก็หนีหาย ก็เลยมีคนวิ่งไปฟ้อง
ครับ
เจ้าแห่งพญานาค
ครับ
เจ้าแห่งพญานาคก็เลยโมโห มีฤทธิ์มากก็เลยเอาลำตัวเนี่ยพั
ช้างเอราวัณ
นช้างเอราวัณ
อืม
เกือบตายจนพระอินทร์ต้องมาขอ
ช้างเอราวัณเนี่ยนะ อืม
<coughs> เขาก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่ปราบช้างได้ มีแค่นาค กับนกหัสดิน
ครับ
ในขอสับช้างอันเนี้ยในขอสับช้างอันเนี้ยนี่ เห็นไหมไม่รู้นะ เห็นไหม มันจะเป็นนกข้างหน้านกที่มีงาช้างเห็นไหม
ครับ
มีงาเหมือนช้างเขาเรียกตัวนี้ว่านกขัสดินชื่อมันในป่าหิมพานต์คือจินนะ สิงโห
กินนะสิงโห
จินนะคือนกสิงโหคือช้างนกช้างนกบังคับช้างนกแห่งนายของช้างจินนะสิงโหแล้วก็มีพญานาค อันนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงิน
อันนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงิน
ครับ
ที่เราพกก็เนื้อเจ้าน้ำเงินเนี่ยให้ดูเพราะจริงๆตอนนี้ทำออกมาแค่เนื้อเดียว
อ๋ออาจารย์ทำตอนนี้
ก็คือเนื้อเจ้าน้ำเงิน
คือเนื้อเดียวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ตอนนี้นะทำออกมาแค่เนื้อเดียว
อาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงต้องทำเนื้อเจ้าน้ำเงินครับอาจารย์
คือ ปัจจุบันนี้มันไม่ได้เอาไปเอาช้างในป่าแล้ว
ครับ
อันเนี้ย มันเป็นของเครื่องรางวัตถุมงคลที่พกติดตัวไว้ดีทั้งเรื่องเงินทองโชคลาภ ขนาดช้างอ่ะที่มีเทวดาดูแลรักษามันยังฟัง
อืม
แล้วถ้าเรามาพกเนี่ยเมียจะฟังไหม
อืม โอ้สบาย
นั่นแหละ ถึงบอกไงไม่ว่าใครก็แล้วแต่ให้มีอำนาจยังไงเนี่ยถ้าเรามีอันนี้อยู่เนี่ยเขาจะเชื่อฟังเราเลย
อืม
แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเรื่องเงินทองโชคลาภเนี่ยมันจะเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวโชคลาภมาหาเรา ซึ่ง ในวัตถุมงคลหรือเครื่องรางชนิดอื่นเนี่ยทำได้ยาก
ครับ
แต่คชกุญชรเนี่ยทำได้จริงนี่คืออันที่เราพกเลยนะเราถอดมาจากในพวงที่เราพกแต่พวงเรามันเยอะเดี๋ยวคนเห็นแล้วจะสับสนเราก็เลยถอดออกมา
ครับ
เห็นยัง โอเค <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคชกุญชรเนี่ยเป็นเครื่องรางที่สุดแล้ว
และพกอาจารย์
พกสูงพกต่ำพกยังไงได้หมด
คาถามีไหมอาจารย์ใบฝอย
คาถาไม่มีเพราะพกเฉยๆ
ไม่มีพกอย่างเดียว อืม
พกเฉยๆ
อาจารย์ที่จะใช้ในเจ้าน้ำเงินเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องเงินทองด้วยป่ะอาจารย์
มันเป็นโลหะที่นำเงินทองมาหาเราโดยตรง
อืม
และเราต้องการทำของสิ่งนี้ให้ดีทางเรื่องเงินทอง
เรื่องเงินทองด้วย
เราก็เลยทำให้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินซึ่งปกติเนื้อเจ้าน้ำเงินเนี่ยเราจะให้เช่าที่แพงมาก
อืม ก็
แต่
ที่ผ่านๆมาครับแพงอาจารย์
แพงมากขนาดว่าเป็นหน้ากระบาดเนื้อเจ้าน้ำเงินยัง 25,000 เลย
ครับ
หน้ากระบาดเจ้าน้ำเงินนี่ใช้โลหะพอๆกันนี้เลย
เล็กกว่านี้ อืม
เราให้เช่า 25,000เนื้อเจ้าน้ำเงินนะ
ครับอ่ะ อาจารย์พูดถึงราคา
แต่อันเนี้ยเป็นคชกุญชร พุทธคุณเนื้อเจ้าน้ำเงินนี่ใครตามเราจะรู้และจะรู้ว่าเนื้อเจ้าน้ำเงินเป็นโลหะที่เราชอบใช้
ครับ
<coughs> ในวัตถุมงคลเราทุกรุ่นจะไม่ขาดเนื้อเจ้าน้ำเงินเพราะถ้าจะหวังพุทธคุณเรื่องเงินทองโชคลาภไม่มีอะไรชนะเนื้อเจ้าน้ำเงิน มันต่อเลขยาก
ครับ
แต่เราก็ต่อโค้ดเอาไว้นะมีต่อโค้ดแต่ไม่ได้ต่อเลขเพราะต่อเลขยากมันเล็ก
อาจารย์ อาจารย์ผมถามมาตอนห้อยเนี่ยต้องห้อยเหมือนที่อาจารย์ใช่ไหม
นี่เลยห้อยท่านี้นะโปรดิวเซอร์ขึ้นให้เขาดูไว้ด้วยนะ
ต้องห้อยอย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ให้ห้อยแบบนี้
จะห้อยสูงห้อยต่ำก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ได้หมดแต่ให้ห้อยอย่างนี้จะไปห้อยท่าพิสดารหันหัวลงนี้ไม่เอานะ <coughs> ให้ห้อยท่านี้
ห้อยขวางก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ห้อยอย่างนี้ก็ไม่เอา
ไม่ดี
เอาท่านี้
ต้องท่านี้โอเค
ใช่เพราะท่านี้เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนมันจับอยู่อย่างนี้
อ๋อเหมือนเราถืออยู่
มันถืออยู่ถ้าอย่างนี้ก็ <coughs> ถือเดิน
เรื่อย
ให้ถือแบบนี้
อาจารย์อย่างคชกุญชรชุดเนี่ยใครเป็นคนเสกให้อาจารย์หรือผ่านไปที่มากี่วิธี
เยอะ
เยอะ
เสกเยอะเสกเยอะมากพ่อท่านเขียวก็เสก
อืม
เราไปให้พ่อท่านเขียวเสกด้วย แล้วก็ผ่านพิธีช้างด้วย
อืม ผ่านพิธีช้าง
ผ่านพิธีช้างด้วยแล้วก็
คชกุญชรนี่คือทำเกี่ยวเรื่องช้างอาจารย์มาหาวิธีช้างเลย
ผ่านพิธีช้างด้วยเอาไปให้อาจารย์ทำพิธีช้างด้วย
ผ่านพิธีช้างคือยังไงอาจารย์
ผ่านพิธีจับช้างจับช้างเลย
จับช้างในป่าอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
จับช้างในป่าเลยซึ่งปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยจับเพราะว่าคนไม่มีความรู้
จับจริงๆใช่ไหมยังไม่ใช่ว่า
จับจริงๆเลยจับช้างในป่าจริงๆ
ไม่ ได้โชว์ให้ดูเหมือนในปางช้างก็โชว์วิธีจับช้าง
ไปจับช้างเถื่อนในป่าเลย
โอ้โห
แล้วก็เข้าพิธีประกรรมใหญ่ของเขาเลย
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ